สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับโบ๊ทธนากรนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับโปรแกรม Scratch นะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะมาพาทำโปรแกรมหาจำนวนคู่แล้วก็จำนวนคี่นะครับ ว่าค่าที่เรากรอกไปนั้นนะครับ เป็นค่าจำนวนคู่หรือก็จำนวนคี่นะครับ โดยใช้ Mod นะครับในการตรวจสอบนะครับ โอเค วิธีการจะเป็นยังไงครับ มาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้มาที่ Event นะครับ ลาก when click ออกมาเช่นเดิม เอาถัดมานะครับก็จะรับค่าผ่านทางคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะใช้ตัว arc นะครับในกลุ่มของ sensing นะครับ ลากออกมา ในเนื้อหานี้ผมขอเปลี่ยนนะครับ เป็นป้อนจำนวนแล้วกันนะครับผม หลังจากที่เราได้สองบล็อกนี้แล้วนะครับ ก็จะ ลองรันกันดูครับ โอเคก็จะเห็นได้ว่า ตรง state นะครับมีการ รับค่านะผ่านคีย์บอร์ดนะครับ แต่เราลองกดเข้าไปนะครับ สัก ห้าสิบ โอเค จะเห็นได้ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอา ข้อมูลที่กรอกลงไปในคีย์บอร์ดมาใช้งาน ลำดับถัดไปนะครับ ผมจะขอสร้างตัวแปรหนึ่งตัวแปรนะครับ เพื่อใช้ในการเก็บค่านะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบว่าจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ มาที่ variable make a variable สร้างเป็นตัวแปร x ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องเซต ตัวแปรนะครับ โดยการ เปลี่ยนเป็น x นะครับ เป็น set x นะครับ แล้วก็ มาที่ operator นะครับ เลื่อนหา mod นะครับ mod จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ mod นะครับทำงานโดยการหลักการก็คือจะนำไปหารแล้วก็เอาเศษนะครับ โดยการเปรียบโดยเราจะนำมาเปรียบเทียบโดยการ ถ้าเท่ากับศูนย์ถ้าเศษเป็นศูนย์จะเป็นค่าเป็นคู่นะครับ ส่วนถ้าเศษเป็นคี่นะครับ เศษเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีค่าเป็นจำนวนคี่นั่นเอง นะครับผม เราเอา mod เข้าไปใน เซตเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ มาที่ sensing แล้วก็เลือก answer มาใส่ลงไป ในช่องแรกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์เลขสองนะครับ โอเคนำมาหารสอง หลังจากนั้นนะครับก็จะมาที่ control นะครับ แล้วก็ลาก if else เข้ามานะครับ if else นะครับ แล้วก็ มาที่ operator นะครับ หา เครื่องหมายเท่ากับนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ ใส่เข้าไปในเงื่อนไข if เลย หลังจากนั้นให้มาที่ variable นะครับ ลากตัวแปร x เข้ามาใส่นะครับ ถ้าตัวแปร x มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แสดงว่า ค่านั้นนะครับเป็นจำนวนคู่นะครับ เราก็จะ ให้แมวนะครับ แสดงผลโดยการพูด say hello โอเค แล้วก็ ลาก operator ออกมา ลากจอยออกมานะครับผมเพื่อใช้ในการเชื่อม บล็อกเชื่อมข้อมูลนะครับ แล้วก็ มาที่ sensing เอา answer ออกมานะครับ ใส่เข้าไป ในช่องที่สองก็จะพิมพ์คำว่า โอเคเท่ากับจำนวนคู่นะครับ ลองรันดูครับ ผมลองป้อนสักหกนะครับ หกเท่ากับจำนวนคู่นะครับ เราลองรันกันดูอีกครั้งนะครับ ลองกรอกห้าดูครับ ก็จะไม่แสดงผลนะครับ เพราะว่า อ่า ยังไม่ได้ใส่เงื่อนไขให้กับตัว else นะครับ ลอง ใส่เงื่อนไขดูครับ duplicate ตรงบล็อก say เลยนะครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นจำนวนคี่นะครับ ลองรันกันเลยครับ ลองกรอกสักห้าดูนะครับผม โอเค ก็จะแสดงผลว่าห้าเท่ากับจำนวนคี่นะครับ ลองเล่นกันดูอีกครั้งนะครับ กรอกสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็คือจำนวนคู่นะครับผม โอเค โปรแกรมหาจำนวนคู่จำนวนคี่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ